วัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่สิบแปดนะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ขานี่ค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์เก้า นะคะพี่เบอร์โทรนะนะคะ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี เดียวกับเบอร์โทรค่ะพี่จากพี่พระโปรโมชั่นนะคะขอแจ้งพระโปรโมชั่นก่อนนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะคะองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาจากพี่อาพี่ขาขอแจ้งหน่อยนะคะพี่ท่านใดนะคะที่ปิดพระแล้วเก็บเงินปลายทางนะคะพี่พี่กรุณารับของด้วยนะคะไม่ใช่เขาส่งไปแล้วนะคะแล้วพี่มาบอกว่าไม่อยู่บ้านนู่นนี่นั่นนะคะพี่ทีหลังพี่ไม่ต้องสั่งนะคะคนเราเนาะเราสั่งเพราะเราชอบมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เราชอบหน่อยนะคะพี่ขาเรื่องง่ายๆเลยค่ะพี่คนเป็นแม่ค้านะพี่เนาะเขาก็ส่งของให้ตรงปกตามที่เราสั่งไม่เคยผิดเพี้ยนเลยค่ะพี่รบกวนนะคะพี่รับผิดชอบในสิ่งที่เราสั่งหน่อยนะคะจ้ะพี่จ๋าเสียเวลาแล้วมาเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนจ้ะพี่ชุดพระปิดตาพังพกานะคะพี่ขารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแรกนะคะพี่ขานี่ค่ะสิบห้ามิถุนาสองห้าสามศูนย์นะคะพี่มีด้วยกันทั้งหมดสามเหรียญกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะคะพี่เดี๋ยวชมเหรียญที่หนึ่งก่อนนะคะเป็นเหรียญลมดำนะคะพี่ จ้ะพี่เป็นเหรียญลมดำนะคะพี่ขาพังพกานะคะพี่นี่เหรียญที่แรกนะเหรียญหนึ่งค่ะเป็นเหรียญลมดำสีดำแบบนี้นะคะหนึ่งกล่องจะมีบรรจุด้วยกันสามเหรียญนะคะพี่อันนี้เป็นอันปากกานะจ้ะพี่ชัดเจนแบบนี้พี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าของไม่ตรงปกกล้องสดตรงปกแน่นอนสำหรับพี่ที่มีไลน์นะคะขอภาพทางไลน์ได้นะคะพี่ขาต่อมานะคะเป็นนี่ค่ะกระไหลทองนะคะพี่หนึ่งกล่องไว้ด้วยกันถึงสามเหรียญนะคะ อี พี นี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่สำหรับกล่องนี้นะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะพี่นี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ปิดสินค้าจากทางร้านนะคะส่งของทุกวันนะคะพี่ยกเว้นวันไหนถ้าไม่ส่งจะแจ้งบอกนะจ๊ะจ้ะพี่มาชมพระโปรโมชั่นของเราค่ะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน หลวงพ่อเงินก่อนเลยจ้ะพี่จ๋าองค์แรกนะ แป๊บนึงนะคะจ้าพี่หลวงพ่อเงินนะคะเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ สวยงามค่ะพี่ พิมพ์นิยมนะพี่นะนี่จ้า จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทนะคะองค์นี้นะคะสามร้อยบาทจ้าจ๋าตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่นะคะท่ากระดานนะคะพี่ กูวัดศรีสวัสดิ์นะคะพี่นี่จ้ะ เก่าเดิมๆแบบนี้นะคะพี่สามร้อยบาทจ้าจ้าพี่พระกิ่งมีสององค์นะคะพี่องค์แรกนะเริ่มที่องค์นี้ก่อน เป็น เป็นหล่อตันเขย่าดูก่อนนะคะพี่นัดเขย่าดูก่อนนะไม่มีเสียงเป็นหล่อตันนะคะพี่กล้องสดนะพี่นะตรงปกแน่นอนจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้า องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่สองนะคะพี่เหมือนกันจ้าเป็นหล่อตันเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ้า เต่าจ้ะพี่เต่าถักเชือกนะยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะนี่จ้ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ขา ด้านหลังนะเป็นแบบนี้นะใต้ฐานนะจ๊ะพี่ถักเชือกมาลงรักเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่สามร้อยบาท ค่ะต่อมานะคะเป็นสมเด็จวัดเกรดนะคะพี่ขานี่จ้ะ เนื้อหาแบบนี้เลยพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักนัดได้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ต่อมาเป็นพระรอดจ้ะพี่พระรอดนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ สวยเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าพี่ จ้าพระปิดตาจ้ะพี่ พระปิดตานะคะพี่ขาเป็นของเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่พระปิดตาเนาะ พี่ชมพี่ชอบพี่ทักนัดได้เลยสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่ขาสามร้อยเท่านั้นจะกุมารจ้ะพี่จ๋ากุมารดูดลกแบบนี้นะคะพี่ ไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ขา ได้มาเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อย สังกระจายพี่สังกระจายออกวัดขวางนะพี่นะนี่ หลวงพ่อสังกระจายกุวัดขวางนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้หลวงพ่อเงินนะพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อมานะคะเป็นวัดระฆังค่ะพี่คะวัดระฆังนะพี่นะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านข้างนะใต้ฐานนะพี่นะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่ขาองค์นี้นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ้ะสามร้อยบาทนะ จ้าพี่พระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยหมดลงแล้วนะจ๊ะพี่วันนี้โปรโมชั่นองค์สามร้อยมีน้อยต่อมามาเริ่มที่องค์ละหกร้อยกันก่อนนะจ๊ะพี่นี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมเนาะ นี่จ้ะพี่ครบหกรอบ จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญนี่จ้ะเหรียญทองแดงแบบนี้จ้ะพี่ทองแดงหรืออะไรพี่เนี่ยพี่ดูดิ นัดไม่มีความรู้เลยพี่จ๋าเนี่ย เป็นแบบนี้เหรียญแบบนี้อย่างเงี้ยจ้ะพี่นี่ หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยเจ้าสัวจ้ะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ จ้ะพี่จ๋าข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะมีรอยจานนะพี่นะเนี่ยพี่ดูให้ดีเลยมีรอยจานสวยงามหกร้อยเท่านั้นค่ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบโอนเงินสดส่งฟรีนะคะพี่ ต่อมานะคะพี่ขา นี่ค่ะ คดขนุนจ้ะพี่นี่หินจ้ะพี่กลายเป็นเม็ดขนุนแบบนี้จ้ะพี่ เป็นจำพวกของทนสิทธิ์นะพี่นะมีพุทธคุณในตัวนะพี่เนาะนี่ จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะมะรุมจ้ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นมะรุมนะพี่นะนี่จ้ะ หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ค่าจะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ นี่เป็นโค้ดเหมือนกันนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะเก่าเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้า จ้ะพี่ต่อมานะคะจะมาที่องค์ละเจ็ดร้อยแล้วนะคะพี่ นี่จ้ะพี่หลวงพ่อฉไหนจระเข้หลวงพ่อฉไหนนะพี่นะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะพี่นะ หลวงพ่อสวัย น่าจะจำผิดแน่เลยพี่ท่านใดมีความรู้นะบอกได้เลยนะจ๊ะนะจำผิดนะพี่นะขออภัยจริงๆใต้ฐานจระเข้มีรอยจานแบบนี้นะจ๊ะพี่ นี่นะ จ๊ะพี่ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่นี่เป็นปลาตะเพียนนะคะพี่ นี่เป็นข้อมือปลาตะเพียนนะคะพี่สามารถแขวนหน้ารถได้นะคะพี่มีปลาตะเพียนห้าตัวด้วยกันพร้อมตะกรุดนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะ จ้ะพี่ นี่จ้ะกริดจ้ะพี่ ของมงคลนะคะพี่นี่พระขันพระขันหลวงพ่อโศกนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นหลวงพ่อโศกนะพระขันนะพี่นะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่จะไปที่ชิ้นละเก้าร้อยแล้วนะจ๊ะพี่ นี่จ้าจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้พี่เก่าฝึกฝึกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เดิมๆแบบนี้ข้างหลังเป็นหัวใจแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะ เก้าร้อยบาทจ้า งาตัวน้อยจ้ะพี่สิงตัวน้อยสามขวัญนะคะพี่แต่งาฉ่ำมากเลยเก่ามากเลยบางๆแต่สวยนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ เก่าแต่สวยเดิมๆเลยพี่นี่งาเก่าๆเลยพี่เก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่ดูดิ ชัดเจนเลยนะจ๊ะเก้าร้อยเช่นกันจ้าพี่จ๋า จ้าพี่ต่อมานะ อันนี้จะเป็นเสือจิ๋วด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปานนะคะพี่ด้านหลังเป็นเสือจิ๋วนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้เสือจิ๋วหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่อย่างนี้นะ จ้ะ อ่าอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะพี่นะนี่มีล็อกเก็ตของหลวงพ่อปานด้วยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่หลวง หลวงพ่อเดิมนะพี่นะข้างหลังเป็นสิงสามขวัญแบบนี้เป็นงาแกะสิงแบบนี้มาพร้อมเหรียญเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่จ๋า นี่จ้ะเบี้ยแก้จ้ะพี่เบี้ยแก้ลงรักถักเชือกมาแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นของเก่านะจ้ะพี่จ๋า เบี้ยแก้ลูกนี้นะคะพี่แพงหน่อยนะแต่สวยนะพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่สวยมากเลยนะคะพี่สวยมากเลยต่อมานะคะพี่นี่มาชม คชสิงห์นะพี่ อยู่ในเลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้พร้อมสายสิญจน์นะคะพี่องค์ที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทองค์ที่หนึ่งข้างในเป็นงานะคะพี่ในนี้เป็นงานะประกันงาเลยองค์ที่หนึ่งนะ สองพันห้าร้อย บาทองค์ที่สองเป็นทรงเครื่องอ่ะพี่เก่าเดิมๆเลยค่ะพี่นี้เป็นทรงเครื่องนะคะเลี่ยมวินเทจเหมือนกันได้มาสองชิ้นนะคะพี่ สองพันห้าร้อย เช่นกันจ้าพี่ สองพันห้าร้อย ถ้าพูดเร็วเกินไปนะคะพี่สามารถทักในไลน์ได้นะคะเวลามีจำกัดมากเลยค่ะพี่ขา ค่ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่ มีดนะคะพี่ ความสวยอยู่ที่เป็นของหลวงปู่ทิมพี่ มีดหมอของหลวงปู่ทิมนะคะ มีนะคะพี่ตามตำรามีนะ นี่หัวนี้นะคะพี่ อันนี้ไม่ใช่งานะคะพี่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นงาอัดแท่งอะค่ะพี่ เป็นงาสังเคราะห์เนาะพี่เนาะ เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้แป๊บนึงอะ แต่สวยนะพี่ พี่ชมใกล้ๆเลยนี่ แกะมาอย่างสวยเลย สวยมากเลยพี่ สวยมาก เป็นมีดหมอนะคะพี่ นี่ มีชื่อบอกเป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เดี๋ยววัดขนาดให้ พี่ได้ไปไม่ผิดหวังอะพี่ สวยจริงพี่ สวยสุดเลย นี่ ความยาวสี่นิ้ว ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะพี่ ทั้งรวมทั้งด้ามด้วยนะคะ พี่อยู่ที่เก้านิ้ว แป๊บนึงนะคะพี่ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วอย่างนี้จ้ะ แต่สวยมากพี่ พี่ดูได้เลย เป็นของเก่านะคะพี่ ตรงนี้นะคะ ตรงเขาเรียกอะไร ตรงปอกมีดนี่นะคะพี่ หรือว่าด้ามมีดตรงนี้นะคะพี่ นัดก็เรียกผิดอยู่เรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะ มีรอยจานอักขระชัดเจนเลยนะคะพี่ แต่เป็นของเก่านะพี่เนาะ ก็เลือนลางบ้างจ้ะพี่ สวยมากค่ะพี่ เล่มนี้สวยมากเลย หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ เล่มที่หนึ่งนะ เล่มที่สองเป็นกริด กริดหลวงพ่อเดิม พี่ดูให้ดีนะ รอยจานอักขระชัดเจนเลย นี่ สวยงามเดิมๆเลย เป็นหนุมานจับเข่า เป็นท้าวเวส เป็นท้าวเวส พูดผิด เป็นท้าวเวสจ้ะพี่ ความยาวของกริดนะคะ เดี๋ยวนัดวัดให้ ความยาวของกริดนะคะพี่อยู่ที่ ห้านิ้วค่ะ ตัว ตัวใบมีดที่กริดนะคะ ห้านิ้ว แต่ตัวหนุมาน เอ้ย เวสสุวรรณนะคะพี่ รวมกันแล้วอยู่ที่ แปด นิ้วนะจ๊ะพี่ แปด นิ้วแบบนี้นะคะ จ้ะพี่จ๋า สวยงามค่ะพี่ เป็นกริดเก่านะคะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋า มีรอยจานอักขระชัดเจนเลยค่ะพี่ รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่ รวมทั้งเล่มแล้วนะคะ ทั้งด้ามแล้ว รวมทั้งหมดเลยกี่นิ้วเอ่ย ดูให้นะคะพี่ เก้า นิ้วค่ะพี่ รวมทั้งหมดอยู่ที่ เก้า นิ้วแบบนี้นะคะพี่ขา เก้า นิ้วอย่างนี้เลยจ้ะพี่ สวยพี่อักขระชัดเจนมากดูดิ ชัดเจนเลยนะคะพี่ ชัดเจนมากเลยนะคะพี่ค่ะ นี่สวยงามค่ะ เล่มนี้นะคะพี่เจ้าของเดิมฝากมานะคะพี่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ จ้ะ ต่อมานะคะพี่ชมมีดหลวงพ่อลุ่ง นี่ มีดหมอ ดูสันมีดนะคะพี่ สันมีดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะพี่ นี่สวยงาม ตรงนี้นะคะพี่จะมีตะกรุดสามดอกด้วยกันนะคะ สวยมากค่ะพี่ มีรอยจานอักขระชัดเจน พี่ดูชัดๆนะนี่ เป็นของเก่าอะพี่นะของเก่าสวยเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋า นี่ของเก่าสวยเดิมๆเลย เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ตรงหัวมีดตรงนี้ตรงหัวจับตรงนี้จะมีตะกรุดสามดอกนะคะพี่ นัดวัดขนาดให้นะคะพี่ขนาดใบมีดนะจ๊ะพี่จ๋า ขนาดใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วเลยค่ะพี่เก้านิ้วเลยนะคะพี่ด้ามจับอยู่ที่ หกนิ้วเป็น สิบห้านิ้ว นะคะพี่เป็นมีดตีนะคะสวยมาก จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยจ้ะพี่อันนี้เอามาลดนะคะพี่ลดสุดๆแล้วไม่ลดแล้วนะคะพี่หนึ่งพันแปดร้อยเล่มนี้ลดลงมานะคะพี่ จ้ะพี่ทั้งหมดอยู่ที่สิบหกนิ้วนะจ๊ะพี่ ไม่ลดกว่านี้แล้วนะคะลดได้เท่านี้นะคะพี่หาจ้ะ สวยงามแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อรุ่งนะคะพี่ จะมีรอยจานตรงนี้บอกว่าเป็นของท่าน นะคะพี่ พี่ท่านใดเล่นมีดหมอจะทราบนะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะนัดความรู้ไม่ได้เยอะเลยค่ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ลดแล้วนะคะพี่เน้นย้ำพี่นะไม่ลดแล้วค่าจะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทโอนเงินสดนะคะพี่ส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะเหลือชิ้นนี้นะคะพี่ หกร้อยเช่นกันค่ะพี่หกร้อยเช่นกัน แล้วก็นี่จ้ะพี่ พระล่วงลงทองมาเดิมๆแบบนี้ก็หกร้อยเช่นกันนะคะพี่หกร้อยเช่นกันสำหรับ อี พี นี้พูดไม่ดีพูดไม่น่ารักพูดไม่สุภาพนะพี่กราบขออภัยพี่ๆนะคะ ค่ะพี่ขาแจ้งอีกสักครั้งนะคะพี่การปิดสินค้าปลายทางนะคะแม่ค้ามีต้นทุนของการส่งนะคะพี่เราสั่งแล้วเราปิดแล้วรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำนะคะพี่ไม่ใช่เขาส่งของไปแล้วบอกว่าไม่อยู่มั่งละธุระนู่นนี่นั่นมั่งละมันดูไม่ดีอ่ะพี่เนาะเราปิดเพราะเราชอบขอภาพจนชัดเจนแล้วผลสุดท้ายส่งไปของตีกลับแต่พี่มันไม่โอเคสำหรับแม่ค้านะพี่นะขอระบายหน่อยเถอะพี่นัดเองเป็นคนง่ายๆที่สุดเลยลูกค้าทุกท่านจะรู้ว่านัดไม่แทบจะไม่พูดเลยเรื่องแบบนี้เพราะถือว่าเออไม่ชอบไม่เป็นไรคืนมาได้แต่ตอนนี้มันต้องแบกรับต้นทุนที่สูงมากเลยค่ะพี่ส่งของไปแล้วพี่ไม่รับอย่างเงี้ยพี่มีเหตุผลว่าพี่ไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ย เหตุผลง่ายๆของพี่อ่ะความรับผิดชอบไม่มีทีหลังเราไม่ปิดนะคะพี่แม่ค้าก็คนค่ะหวังแค่ค้าขายของเท่านั้นเองค่ะถ่ายภาพไปทุกมุมทุกอะไรแล้วค่ะพี่ขา รบกวนนะพี่เนาะเห็นใจกันหน่อยสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ